ทำนายความฝันเลขนำโชค ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็น ฝันเห็นนักโทษ แปลว่าอะไร วันนี้เราจะใช้ไพ่ oracle ในการเปิดทำนายดวงนะคะ ฝันเห็นนักโทษ แปลว่าอะไร ฝันเห็นนักโทษ หลังจากนี้ มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล จะได้เดินทางไกล อาจจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ท่านจะต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพ จะมีคนเอาข่าวไม่จริงมาเล่าให้ฟัง จะได้รับข่าวลือ จะมีคน จะมีคนเอาข่าวลือ เอาข่าวลือ เอาข่าวไม่จริงมาเล่าให้ฟัง ท่านจะต้องระมัดระวังตรงนี้ มีเกณฑ์เกี่ยวกับมีคนมารักมาชอบ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะ ก็อาจจะได้ลูก คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยจะมีเพศตรงข้ามมาชอบ แต่คุณน่ะจะปิดหูปิดตามองแต่ข้อดีเขาไม่มองข้อเสีย ในด้านความรักเนี่ย คุณน่ะไม่มองข้อเสียของเพศตรงข้ามเลย ในด้านความรักนะ ตัวคุณเนี่ยไม่มองข้อเสียของเพศตรงข้ามเลย คุณมองแต่สิ่งดีงาม มองแต่ด้านดี มองแต่เรื่องดีงาม มองแต่ด้านดี คุณไม่ได้มองข้อเสียของคนคนนั้นเลย ซึ่งตรงเนี้ยมันไม่โอเค มันจะทำให้คุณน่ะเดือดร้อนในอนาคตได้ เลขนำโชค สองสี่หก สองสี่หก หกสองสี่ ค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู กรุณาแอดไลน์มานะคะ เอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปค่ะ